เว้าใน
ค่ะ
ขอเสียงหน่อยนะครับ
ยับเข้าไปก็ได้
เอา
เออคือสิแตกคักแท้มื้อนี้
อืม
เศษแก้วนี่หยังไม่ได้แก้ว ค่ะ FC ก็ ดีใจนำเด้อค่ะ เบิกทรัพย์บอกเล่าไป บางน่ะเนาะมันออกวันที่เท่าใดว่าหั่น งวดที่แล้ว24กับ214ฝันว่าพา FC นั่นขี่รถทัวร์คันหนึ่งขามลาว ค่ะก็ออกลาว24มันออก212224บ่
ครับ
ถ้ามันออก214 FC ก็ปลดหนี้กันทั่วประเทศเนาะค่ะ กะมันออกได้เลขท้ายบ่24แอดก็บ่ถนัดลาวปานใดเนาะค่ะเนาะ บ่เคยไปนะบ่เคยไปแต่ว่ามื้อนั้นก็ฝันว่า เพิ่นให้ข้ามไปลาวก่อนว่าซั่น แต่ว่าก็มื้อที่ไป ลาวออกแล้วก็เลยไปบนว่า อยู่ไหผีเนาะว่าให้ออก214ให้ออกรัฐบาลไทยในเด้ออย่าออกแต่ลาวหลายเด้อว่าซั่น
อืม
ขอสามตัวตรงๆสิบนหัวหมูว่าซั่น ปรากฏว่าอัน มันมาออกอัน ลาว มีสายบุญเพิ่นให้หัวหมูเจ้าที่ก่อน สาธุเด้อค่ะงวดหน้าให้ได้รวยๆกว่าเก่าเด้อให้ได้เงินแสนเงินล้าน กะหามื้ออยู่ค่ะสิเอาหัวหมูไปแก้ภูมิเจ้าที่ปู่ไหผีเนาะค่ะเนาะ กะคุณแม่เพิ่นก็ว่ามื้อสองมื้อน่าสิเป็นมื้ออื่นมื้ออื่นก็น่าสิอยู่ละมั้ง ก็บ่แน่ใจว่าเพิ่นมาหน้าบ่นะคะผู้เพิ่นเช่าที่อยู่หั่นเบิกทรัพย์สินำหัวหมูไปถวายภูมิเจ้าที่เพราะว่ามันแตกลาวเนาะค่ะเนาะเพิ่นได้กันหลาย
ครับ
แตกแล้วก็ขออีกบาดนี้ FC ก็ได้แอดมินก็ บ่ถนัดไปลาวแหมแต่ว่าก็เลย ฝันได้เมื่อคืนนี่แหละก็คิดว่าเพิ่นสิให้ไปลาวบ่ว่าซั่น เมื่อคืนฝันว่าฝันจื่อบ่ได้ปานใด ฝันว่าคนหลายๆชุลมุนอิหยังกันบุ เห็นแต่เลข ตัวเดียวขอโลเมื่อคืนนี่นะก็คิดเลยมื้อตื่นเช้ามาก็เลย FC ทักเขามาหลายหลายเนาะเทิงไลน์กลุ่มเทิงไลน์ส่วนตัวเทิงหน้า กล้องเพิ่นก็ทักมาขอลาวอีกแน่ว่าซั่น มื้ออื่นก็สิเป็น เลขลาวเนาะค่ะมื้ออื่นวันจันทร์เนาะเพิ่นว่าเลขสิออกแล้วมื้อนี้ขอลาวพัฒนาแน่ว่าซั่นแอดก็บ่ฮู้ว่ามีลาวหยังแหน่เด้อพี่น้องเด้อ
อืมวันจันทร์ครับ
FC เคยซื้อก็ ลองไปลาวไปเที่ยวลาวเบิ่งเนาะค่ะ เพิ่นว่าเอาลาวนี่ล่ะเบิกทรัพย์เพิ่นว่าถูกง่ายมากเลยว่าซั่น เบิกทรัพย์ก็เลยอันเอาสิเอาเลขตัวที่ฝันเมื่อคืนนี่ไปออกลาวก็เลยไปจุดธูปบอกปู่ศรีสุทโธย่าปทุมมาว่า มื้ออื่นน่ะ ให้เลขตัวนี้ไปลาวออกลาวซะเด้อเลยว่าจั่งซี้ แบ่งปันไปทั้งลาวนำแน่เพราะว่า FC เพิ่นกะ อยากได้ทุนไปรัฐบาลไทย เพราะว่าส่วนสิฮอดวันที่16เพิ่นว่าขอเลขลาวกะสาธุ บารมีคุณครูบาอาจารย์ คุณบิดามารดา ปู่ศรีสุโธย่าปทุมมาเทวดาทุกพระองค์ที่รักษาตัวข้าพเจ้า กะให้มันไปลาวเด้อมื้ออื่นเลขตัวนี้น่ะขอให้ออกลาว แต่ว่าฝันตัวเดียว ฝันเห็นตัวหนังสือสีดำเขาเขียนเลขไว้ว่าเลข 19ว่าซั่น
อืม ตัวเดียวเลยอะเบิกทรัพย์
ตัวเดียวแม่มันขึ้นมา
19ตัวเดียว
บ่ฮู้จักตัวสิไปลาว ก็ไป 1991ตัวกลับเอาตัวเนาะ
อืม อืม
แต่ว่าก็อย่าลืมมันปีนหัวเด้อ ตัวรองน่ะสิเป็น16 16นะคะ
อืม
1661บ่61บาทนะ
19
เน้น19มีเสียงกระซิบมาร่องเนี่ย อันนี้สิเป็นตัวร่องเด้อค่ะ มันเป็น79นำแนวว่าซั่น
อืม
ลาวเนาะค่ะเนาะ เพราะว่าย่านเลข1เป็นเลข7ว่าซั่นว่าสิปล่อยตัวเดียวได้นี่ คือจังว่าเอา79นำแนวว่าซั่น นี่แหละ เน้นตัวเดียว สำรวจก่อน ขอให้มันมา19เด้อค่ะเป็นตัวเน้นนะคะ1991เป็นตัวเน้นเพราะว่ามันเห็นตัวนี้ล่ะพี่น้อง สิมา รัฐบาลไทยบ่ได้สิมาลาว บ่อยากปล่อยหลายตัวหรอกอันไปลาวก็ได้เบิกทรัพย์ก็ไปบ่เป็นถือบ่ถือก็อย่าว่ากันเนาะค่ะก็ ซื้อไว้พอฟังเด้อค่ะเด้องวดที่แล้วก็ได้24แบบบ่ต้องกลับ เพิ่นก็ได้กันผู้ละ20 บาท30 บาทว่าซั่นผู้ละ50 บาทว่าซั่นเพิ่นก็เลยอันอยากให้เบิกทรัพย์เนี่ยเอาหัวหมูไปไหว้เลี้ยงเพิ่นซะก่อน
อืม
หวยไงจังไปไหว้ใหม่เพิ่นว่า
ครับ
ก็เดี๋ยวอันนัดมื้อก่อนว่าคิดว่าสิไปมื้ออื่นแล้วแต่ว่านัดเจ้าของผู้เพิ่นปลูกของอยู่หั่นก่อนเนาะค่ะ เพราะว่าจะเอาหัวหมูนี่ก็น่าสิเป็นต้มสุกเนาะ ภูมิเจ้าที่มันสิมักไปแบบนี้ล่ะค่ะจะบ่คือกันเด้บ่คือกันกับอัน ภูมิที่ เฮาไหว้บวงสรวงบวงสรวงนี่เพิ่นสิบ่ใส่หัวหมูแต่ว่าถ้าเกิดว่า เป็นภูมิเจ้าที่เจ้าทางหรือว่าภูมิไหผีจั่งซี้เนาะกระดูกผีไหผีเขาเอิ้นว่ามันคล้ายๆอาจสิเป็นวัดเก่าภูมิเก่าเพิ่นจะ ชอบหัวหมู พอบนหัวหมูปุ๊บ เอาตรงๆเลย FC กรี๊ดว่าซั่นดีใจหลายบ่เคยถืกจักเทื่อเพิ่นว่ามาถืกนำเบิกทรัพย์นี่ล่ะว่าซั่นก็สาธุดีใจนำเบิกทรัพย์บ่ได้พอบาทดอกพี่น้องไปบ่เป็นพาหมู่ข้ามไปในความฝันข้ามไปแล้วเจ้าของได้ข้ามมาเอาหมู่ไปส่งอะนะส่งไว้ลาวแล้วก็กลับมานะแต่ว่าเบิกทรัพย์ก็เลยบ่ได้เพราะว่าเบิกทรัพย์จะซื้อบ่เป็นจะซื้อแต่อันรัฐบาลไทยเอาเบิ่งเลยเนาะได้เนาะ
เลยครับยกเลยครับผม
สิเห็นบ่นี่
เห็นครับผม
79นำแนวว่าซั่นเพิ่นว่าแต่ว่าก็เลยเป็นตัวรอง
โอ้กระซิบ
แต่ว่าเน้น19 91นี่ล่ะหางเดียวโคโล19อันบางที่ห้าเพิ่นปิ้นหางเนาะอาจสิเป็น16 61แล้วก็ถ้าเลข1เป็นเลข7ก็จะเป็น79ค่ะพรุ่งนี้นะคะหวยลาวมื้ออื่นจะเป็นวันที่เท่าใดวันที่6บ่6พฤศจิกายนนะคะเบิกทรัพย์เขียนวันที่ผิดเลยเนาะมันบ่แม่นเลขใหญ่เนาะ
อ่า
เดี๋ยวแก้ให้ใหม่ก็ลืมตัวละมันบ่แม่นเลขใหญ่พี่น้องจะเป็นวันที่6เนาะ6/11/66งวดวันที่6งวดวันที่6เด้อค่ะมื้ออื่นหลงแม่บอกแต่รัฐบาลไทยหลงซ้ำ <laughs> ไปลาว
ไม่เคยปล่อย สาวลาวสักที
6วันที่6พฤศจิกายน2566เลขลาวนะคะก็ลองเบิ่งพี่น้องก็อย่าซื้อหลายว่าเบิกทรัพย์บ่ค่อยถนัดลาวแต่ว่าผาฝันเมื่อคืนจังหวะที่ FC ขอพอดี
อืม
79
ก็เลยไปจุดธูปบอกว่าให้เพิ่นไปลาวเด้อปู่กับย่าซั่นดอก
วันที่ 6นะครับวันพรุ่งนี้นะครับ
วันพรุ่งนี้นะคะ
อืม เอาปล่อยให้ด่วนๆเลยนะครับ
เพราะว่าอันเพิ่นขอมามื้อนี้เดี๋ยวเพิ่นจะซื้อบ่ทันมื้ออื่นเบิกทราบว่าบ่ฮู้ว่าออกจักโมงจักยามดอก
ครับ
เพิ่นย้านเพิ่นซื้อบ่ทันเพิ่นเลยขอมามื้อนี้ก่อน
ครับเมื่อกี้เขียนวันที่ผิดนะครับผม
มันบ่แม่นหวยใหญ่
<laughs> เอาวันที่6นะครับผมวันพรุ่งนี้นะฮะ6พฤศจิกา2566นะครับ
เห็นบ่ทางนี้เห็นบ่
ใครอยากไปเที่ยวต่างประเทศก็สามารถแคปหน้าจอไว้นะครับ
ไปเนาะ
7 79ตัวกันใช่ไหมครับ
เห็นบ่ โตกันอันเพิ่นว่าย่านมันเป็น7เลข1นั่น
เลข1กับเลข7ตัวกัน
แวบมาเมื่อกี้นี่แหละ
ครับ
เลขแวบมา
ครับเลขแวบมา
เลขเว็บ
จ้าคันบ่เขียนให้ก็สิว่ามันสิตกหล่นเนาะ
ครับผม เอาขอขอบคุณเบิกทรัพย์ครับผม แนวทางนะครับขอบคุณสำหรับแนวทางนะครับ
เดี๋ยวเห็นอยู่ดอกเนาะเห็นบ่ล่ะ
เอาแคปหน้าจอไว้นะครับถ้าชอบคลิปนี้ก็อย่าลืมฝากกดไลค์กดแชร์
มันมาเด้
นะครับผมเป็นกำลังใจให้กับทางช่องด้วยนะครับคลิปนี้ขอจบไว้เพียงเท่านี้นะครับผมเจอกันคลิปหน้าครับสวัสดีครับ
อ